โอเค
ชื่อตา
น้องตาสิงห์บุรีสิงห์บุรีอายุเท่าไหร่นะปีนี้
21ครับ
21 ปีนะ
ครับผม
จบไปยังตาจบยัง
จบแล้วครับ
จบอะไรบอกพี่เข้าไป
ปวสเทคนิคสิงห์บุรีครับ
ปวสเทคนิคสิงห์บุรีเรียนเกี่ยวกับอะไร
เรียนเกี่ยวกับช่างครับ
เย็บปักถักร้อยเย็บปักถักร้อย
เฮ้ยออกแนวไหนเนี่ย เฮ้ย ตาเสียวหลังแวบเลย ตาออกแนวไหนตาอย่างนี้เลยอะไรอ่ะ
คือไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
จบเทคนิคแล้วใช่ไหม
ครับ
โตแล้วเอกอะไรเอกอะไร
เอก ไม่
ตอนนี้จบแล้วนะ
ครับจบแล้วครับ
อายุ21แล้วทำอะไรตอนนี้
ตอนนี้ก็รอบวชให้แม่ครับบวชให้
เมื่อไหร่โอ้เจ็บคอเอ้ยเอาน้ำเร็ว ไอ้หิวน้ำมีอะไรบอกพี่เลยเข้าใจป่ะ
ครับ
พอ เดี๋ยว
ตา
ยังไม่ได้
ตา
แล้วป้าพี่เห็นแล้วเข้าไปหน่อยนึงแล้วอย่ากินเยอะเดี๋ยวปวดน้ำฉี่
หนวดยังไม่เปียก
หนวดยังไม่เปียก
หนวด กินน้ำต้องให้หนวดเปียกเลยเหรอวะพี่งงมากเลยจริง
สบายใจนะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ถามว่าทำงานแล้วยังรอบวชบวชกี่วัน
ยังไม่รู้ครับว่า
ยังไม่รู้ว่าจะบวชเท่าไหร่
อยู่ได้แล้วก็บวชเสร็จก็จะไปทหาร
ไปทหาร
หมายความว่าอะไร
คือ
เกณฑ์อาหารต่อ
ไม่เกณฑ์แล้วครับ
เกณฑ์แล้วเกณฑ์แล้วว่างั้นเหรอ
ผัดสอง
ผัดไหนวะ มันเมษาไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาเรียกเข้า
ใกล้ที่
ใช่ไหมแล้วว่าเรายังไง แล้วเราอะไรผัด
ที่ผ่านมาครับ
ที่ผ่านมาเมษานี้
ใช่4 เมษายนนี้ครับ
4 เมษา
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บ
อะไร
อะไร
ไม่
หลุด
เดี๋ยว อย่าบอกว่างูเห่าในนี้
มีดหรอ
เดี๋ยว พกมีดมาในรายการ
รอจังหวะจะจิ้มใช่ไหม
ผ่านยามาได้ไงเนี่ย
พี่รู้แล้ว
ไอ้นี่พกมาอย่างนี้
อยาก
โดนนะ
มันไล่
จับเลยนะจับเลยนะ มีดนี่ทำเองมาเนี่ย
ไม่ครับนี่เขาคนแถวบ้านเขาไปทอดแห่เจอมา
เฮ้ย
จริงป่ะเรื่องจริงป่ะ เฮ้ยเรื่องจริงเหรอเรื่องจริงเหรอเฮ้ยขออนุญาต
อะไรน้อง ทอดแหเจอมานี่อาจจะมีของก็ได้เลย
เฮ้ยจริงนะเรื่องจริงป่ะ
เรื่องจริงครับ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแล้วเมื่อกี้ยังเล่าไม่จบเลยพอไงแล้วเดี๋ยวเกณฑ์อาหารเกณฑ์อาหารหมายความว่าเดือนอะไร
เดือน
เกณฑ์ไปแล้ว
เกณฑ์ไปแล้วครับ
เกณฑ์ไปแล้ว
แล้วก็จะไป
จะไป
พฤศจิกา
เหนื่อยอะไร
ไปพฤศจิกา
ไปพฤศจิกา
พฤศจิกา
ไม่จับครับ
ไม่จับ
ไม่จับด้วย
ไม่จับไม่จับ
หมายความว่าเราสมัครอยากเป็นทหารว่างั้น
รุ่นเดียวกับบูมไหม
อยากเป็นทหาร
บูมเข้าก่อน
แล้วไม่ก็ คือที่
ไม่ตอนมึงไปนี่งงไหม
ที่ไม่
ถามจริงอยากเป็นทหารเปล่าเลยถึงได้สมัครเนี่ย
ก็มันก็ตามใจพ่อแม่ด้วยครับ
อ๋อ
พ่อเป็นทหาร
ไม่เป็น
มือจะคอยที่ตลอด
แล้วตามใจทำไมเขาอยากให้เป็นทหารเหรอ
เขาอยากให้ ลูกเป็นทหารอย่างเงี้ย
เพราะว่าแสดงว่า เรา
ก็ไม่อยากเป็นแต่เราสมัครให้พ่อให้แม่
ใช่ผมไงก็ได้ครับ
คือเราก็เลยสมัครให้พ่อ
ใช่ครับ
ให้พ่อไปเป็นพฤศจิกา ให้พ่อ พ่ออยากนี่พ่ออยากเราสมัคร
ทหาร
สมัคร
บอก
ผมเป็น
แล้วตกลงอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้แบบเรามาปามีด
คือผมลองปลาเนี่ยต้นไม้เขาเนี่ยก็ลองปลา แล้วมัน
ต้นไม้
แล้วมันติดเนี่ย
ติดนี่หมายถึงว่าเอา
มีดเขาเลยหรือไง
ไม่ครับมันก็ปักไงพี่มันปลาแล้วมันไปมันปักแล้วก็เลยเฮ้ย ปักเว้ยอะไรเงี้ย
ไม่ได้ตกใจมันปักได้ยังไงไอเดียทีแรกด้วย
ชอบไงมัน
ชอบไม่ปักดูมีดหน่อย
ความสามารถ
เกิดไอเดียเปล่าเกิดไอเดียขึ้นมา
ใช่ครับ
ทอดแหปั๊บได้มีดขึ้นมา แล้วเอามีดขว้าง
ต้นไม้
เฮ้ยติดไว้ติดสมัครมาเลยกัน เรื่องมีดเนี่ยนะมีดเนี่ยนะปาให้ปักเลยนะต้องเจอพวกจอมยุทธ
จอมยุทธ
ไปนั่งไอ้น้องมาให้พี่เขาไปนั่งมาเอาออกมาพาพี่เขาไปนั่ง
เดี๋ยวเข้าเราน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเด็กบอกอย่าเลยหนูกลัว
น้องไปนั่งกับพี่เขา
นั่งไหนครับ
เขาไม่ทำอะไรลูกเขาไม่ทำอะไร
พี่ไม่ทำอะไรลูก นั่งไว้
อีหนูไม่ต้องกลัวเขาหน้าบางทีน่ากลัวกว่าเขา
จะได้เหรอเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเจอจอมยุทธพี่ก่อนดีกว่า เรื่องมีดสั้นต้องเจอคนนี้จากเขาเรียก วิทยายุทธแบบจีนยุทธจักรของจีนเลยอันนี้ ฤทธิ์มีดสั้นลีคิมฮวง
เชิญฤทธิ์มีดสั้นลี้กิมฮวงออกมา แต่ทำไมออกมาเป็นไอ้หนุ่มบัดเมาซะล่ะครับ เหตุการณ์จะวุ่นวายขนาดไหน เดี๋ยวกลับมาหากันต่อ แต่ช่วงนี้ไปจ่ายค่าหอกันก่อนครับ
สวัสดีครับ ได้ยินเสียงนี้ก็เปิดทีวีรอกันเลยนะครับผมนะครับรายการเกมพันหน้าเปิดเอาไว้นะครับผมเพราะว่าช่วงของเกมพันหน้าจ่ายค่าหอมาแล้วครับสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับนิตยาอพาร์ตเมนต์นะครับผมที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปทำการเคาะห้องไหนเปิดประตูออกมาชมรายการเกมพันหน้าอยู่จ่ายค่าห้องกันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวห้องแรกจะขึ้นไปเคาะเขาสักหน่อย นี่ครับ C7 ครับ แต่เราคงจะไม่ต้องเคาะนะครับเพราะว่า เอากุญแจนะครับ ไปธุระข้างนอก B7 ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับดูทีวีอยู่มั้งเปล่าครับ ดูอยู่ครับนะครับมายากลกำลังโชว์อยู่นะครับมายากลเกมข้างหน้านะครับ และห้องที่โชคดีสำหรับนิตยาอพาร์ตเมนต์นะครับก็เป็นห้องนี้ครับ B7 นะครับผมเป็นห้องของชายหนุ่มรูปงามผู้นี้นะครับผมนะครับตีมือกันหน่อยครับ เราจะจ่ายค่าห้องให้นะครับผมนะฮะและห้องที่โชคดีห้องต่อไปอาจจะเป็นห้องคุณก็ได้ครับสัปดาห์หน้านะครับช่วงเกมพันหน้านะครับถ้าดูอยู่ได้ยินเสียงเคาะประตูเปิดนะครับผมยืนอยู่หน้าห้องคุณแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องครับที่ให้เข้ามารบกวนนะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับที่ชมรายการเราครับครับ